สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีธนูนะคะ มาแล้วนะคะคลิปประจำเดือนพฤศจิกาถึงธันวาคมนะคะปล่อยมาช้าก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แม่หมอก็มีภารกิจ แล้วก็รวมทั้งเรื่องของสุขภาพร่างกายแม่หมอก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้นะคะ แต่ช่วงนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ก็มาทำคลิปให้กับทุกท่านนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะมีเสียงฝนฟ้าอากาศนิดนึง เพราะว่าฝนกำลังตกเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ก็อาจจะได้ยินเสียงฟ้าแลบฟ้าร้องบ้างนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ ช่วง 1-2 เดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่คำทำนายไพ่กันเลยนะคะ ช่วงนี้ดาวประจำตัวเราเดินถอยหลังนะ คนลัคนาธนูดาวประจำตัวของเราก็คือดาวพฤหัสบดีนะคะ แต่ว่าองศาจะเริ่มเดินหน้าตั้งแต่ต้นเดือน ธันวาคมไปเลยนะคะ แล้วก็จะเดินเสริฐเร็วขึ้นนะคะ ในช่วงปลายเดือนนะคะ ก็ในช่วงพฤศจิกานี่ก็รู้สึกว่าหลายๆ คนก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างนะสำหรับคนธนูนะคะ รวมทั้งเรื่องของความรักด้วยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าในช่วงนี้ดาวความรักของเราเนี่ยนะคะ เดินเข้าสู่ภพวินาศนะคะ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญา คนรักคู่ครองด้วยนะ สำหรับคนลัคนาธนูนะคะ มาดูค่ะไพ่ยิปซีบอกคุณว่ายังไงบ้างนะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะโอ้โหช่วงนี้ คิดมากนอนไม่หลับนะคะ เป็นไพ่เก้าดาบเลยนะคะ นอนไม่หลับคิดมากคิดเยอะคาดหวังสิ่งใดไว้สูงไปหรือเปล่าสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ มีเรื่องให้เครียดนะคะ แล้วก็ไพ่ประกบหน้าเป็นไพ่สองไม้เท้าเป็นเรื่องของการให้ความร่วมมือ การแบ่งงาน การกระจายงานไปให้บุคคลอื่น หรือว่ามีคนอื่นมาช่วยเหลือในเรื่องของการงานของเรานะคะ ตำแหน่งที่3นะคะก็จะเป็นไพ่6ถ้วยนะคะ ช่วงนี้คุณจะรำลึกถึงเรื่องเก่าๆ คนเก่าๆ สิ่งเก่าๆ ในอดีตขึ้นมาในความคิดของคุณนะคะ รวมทั้งเจ้านายเก่าๆ ก็อาจจะมีการหวนกลับมาได้พบได้เจอกันอีกครั้งนะคะ ตำแหน่งที่4นะคะ จะเป็นตำแหน่งของคนรักคู่ครอง คู่ค้าคู่สัญญาเป็นไพ่8ดาบนะเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ช่วงนี้คนรักของเราอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเรื่องของคดีความนะคะ หรือว่ามีความคิดบางอย่างของเขาที่จะผูกมัดตัวเขาเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สิน ความคิดที่วนอยู่ในอ่างของตัวเขานั่นเองนะคะ อดีตที่ผ่านมาเป็นไพ่จัสติกนะคะ เป็นไพ่ของการเข้าไปเกี่ยวข้องกับ กฎหมาย ศาลต่างๆนะคะ คดีความหรือเปล่าสำหรับคนธนูนะคะ ไพ่อนาคตเป็นไพ่ เด็กถือไม้เท้านะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการเดินทางนะคะ อาจจะเป็นการได้ไปศึกษาเรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะ เป็นเรื่องของข่าวดีในเรื่องของการงานด้วยนะคะ ตำแหน่งของ คำแนะนำก็จะเป็นอารมณ์ที่เปราะบางของคุณนั่นเองนะคะไพ่หนึ่งไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ อารมณ์เปราะบางอ่อนไหวง่ายช่วงนี้นะคะ มีอะไรมากระทบใจก็หวั่นไหวง่ายนะคะ The Magician ขึ้นตำแหน่งที่ 8 นะคะ ตำแหน่งเพื่อนฝูง สังคมสิ่งแวดล้อมนะคะ ถือว่าดีนะคะ The Magician ไม่ว่าจะไปขอความร่วมมือกับเพื่อนกับบุคคลอื่น สังคมช่วยเหลือคุณดีนะคะ แต่ว่าจิตใจเราเป็นไพ่ The Moon นะเนี่ย ไม่ค่อยดีเลยค่ะ คนธนูนะคะ เครียดวิตกกังวลสูงนะคะ ส่วนไพ่สรุปนะคะ เป็นไพ่คิงถือไม้เท้านะ ถือว่าดีอยู่นะ สำหรับไพ่สรุปเป็นไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ ก็เรื่องของการงานบางอย่างบางคนบางท่านก็อาจจะมีเรื่องของการ เติบโตขึ้นนะคะ ได้ปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นเจ้านายหัวหน้าการงานถือว่า จะมีการเติบโตในอนาคตอยู่นะคะ มาดูคำทำนายของคุณนะสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ The Magician ขึ้นตำแหน่งที่ 8 นะแม่หมอก็จะบอกไว้เลยว่ามันมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อมรอบตัวคุณนั่นแหละนะคะ ถ้า The Magician มาก็แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเขาเรียกว่าเปิดทางช่วยเหลือคุณอยู่แล้วสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ คนธนูนี่ดาวประจำตัวถอยหลังนะ แต่ว่าดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพเรือนที่ 4 นะ ภพเรือนที่ 4 ก็คือ เป็นปทุมเกณฑ์นะคะ ก็ถือว่าดีนะ แต่ตอนนี้เขาเดินถอยหลัง ต้องรอให้ดาวเดินหน้าก่อนถึงจะโอเค ตำแหน่งนี้ไม่โอเคอะตำแหน่งคนรักของคุณนั้นมีปัญหานะ มันเป็นไพ่8ดาบนะคะ ถ้าเป็นคนโสดในช่วงนี้ถ้ามีใครเข้ามาพูดมาคุยอะไรประมาณนี้คุณจะเจอคนที่มีลักษณะมีภาระติดตัวมานะ ถ้าไม่มีหนี้สินก็มีเรื่องของคลาคาซังอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับตัวเขาอะที่ยังเคลียร์ไม่จบนะคะ หรือว่าไปเจอคนคิดมากคิดเยอะนะคะ คิดวนๆอยู่ในอ่างก็ได้นะคะ แต่ไพ่ใบนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของคดีความนะ ถ้าคนโสดคุณเจอใครในช่วงนี้คุณดูดีๆนะ เขาอาจจะมีคดีความอะไรบางอย่างติดตัวมาก็ได้นะคะ อาจจะมีเรื่องของอะไรบางอย่างที่มันผูกมัดเขาอยู่ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินนะคะ คดีความเรื่องราวที่ผ่านมาอะไรต่างๆด้วยนะคะ ดูดีๆในช่วงนี้สำหรับคนโสดลัคนาราศีธนูนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นคนคุยคนมีคู่นี่ก็เรียกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของคดีความที่จะเกิดขึ้นในฝั่งของคนรักของเรานะ อันนี้เอาแบบถ้าทายแบบหนักๆเลยมันจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของคดีความ แต่ถ้าเอาเบาๆก็คือมันเป็นช่วงที่คนรักของคุณอยู่ในช่วงที่ตัดสินใจอะไรไม่ได้ มีความวิตกกังวลนะคะ คิดมากคิดเยอะเหมือนกัน ตัวเราก็พลอยทำให้ตัวเราแบบคิดมากไปด้วยอะไรประมาณนี้นะสำหรับไพ่8ดาบนะคะ ก็เรียกว่าชวนกันไปทำบุญหน่อยก็ดีนะไพ่ขึ้นมาแบบเนี้ยสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ ชวนแฟนชวนคนรักไปทำบุญหน่อยนะคะ ระวัง เรื่องของเหตุการณ์บางอย่างที่มันจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายต่างๆนะไพ่ Justice ขึ้นมานะคะ อดีตที่ผ่านมามันเป็นไพ่ Justice อะนะคะ คนลัคนาราศีธนูเข้าไปเกี่ยวข้องกับ โรงศาลหรือคดีความอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีเรื่องให้ตัดสินใจนะคะ มีเรื่องให้ตัดสินใจสำคัญสำคัญหรือเปล่านะสำหรับคนธนูนะคะ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งบุตรบริวารของคุณนะแม่หมอว่าโอเคมากๆ ถ้าเป็นตำแหน่งบุตรบริวารของเรานะคะ คุณจะได้คนที่มีความรู้ความสามารถมาช่วยในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆ ดีด้วยนะ ถ้าไพ่ Justice ขึ้นมานะคะ ถือว่าเป็นคนเก่ง แล้วคนเก่งเก่งแบบว่า เก่งด้วยตัวของเขาเองนะคะ ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่า ถ้าตามหน้าไพ่ที่ปรากฏขึ้นแล้วนะคะ ไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่ คิงถือไม้เท้านะคะ คิงถือไม้เท้า แม่หมอก็จะบอกว่าคนลัคนาราศีธนูเนี่ยนะคะ มีความวิตกกังวลในเรื่องของ คนรักหรือเปล่า คู่ค้าคู่สัญญาด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าแม่หมอดูแล้วไพ่ของคุณอะนะคะ ไม่ต้องไปเครียดมากนะ เพราะว่าไพ่อนาคตของคุณขึ้นดี แล้วก็ไพ่สรุปของคุณขึ้นดีนะคะ ถ้าไปเครียดวิตกกังวลน่าจะเป็นเรื่องของคนรักคู่ครองหรือว่าคู่ค้าคู่สัญญาของคุณที่เขาแบบอาจจะมีปัญหาหรือเปล่านะคะ จากที่เคยดีลงานกันไว้มั่นหมอปรากฏว่า คู่ค้าคู่สัญญาของเราเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาหรือเปล่า มีเรื่องที่มันแบบทำให้เขาแบบ ไม่สามารถที่จะดำเนินการอะไรกับในส่วนของการงานต่อไปได้หรือเปล่า อันนี้ก็เรียกว่าพิจารณาดีๆสำหรับคนลัคนาธนูนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ดาวพุธนะคะ เดินวิปริตนะคะ ดาวพุธนี่เป็นดาวการงานแล้วก็ดาวความรักของคุณนะ ถ้าความรักมีปัญหาการงานคุณก็จะมีปัญหาด้วยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ ช่วงนี้ดาวพุธเดินวิปริตนะคะ เดินพักเดินมนเดินหน้าถอยหลังอะนะคะ ก็เรียกว่าให้ระมัดระวังในส่วนของการงานนะคะ ถ้ามีเรื่องอะไรเอกสารสัญญาสำคัญสำคัญอะไรประมาณนี้ให้สำรองแผน 1 2 3 ไว้นะคะ รวมทั้งเรื่องของความเลทล่าช้าต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของคำพูดให้ระวังดีๆนะคะ คำพูดถ้ารับปากใครไม่ได้ก็อย่าไปรับปากในช่วงนี้นะคะ มันก็จะเป็นปัญหาอุปสรรคได้นะคะ ในช่วงคำทำนายนี้ของคนลัคนาราศีธนูค่อนข้างที่จะมีความซีเรียสนิดนึงนะ ว่าตำแหน่งของไพ่ของคุณนั้นค่อนข้างที่จะ คิดมากคิดเยอะนะคะ แล้วก็ตำแหน่งของคนรักของคุณ คู่ค้าคู่สัญญาบ้านเรือนของคุณนั้นมีปัญหาเหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ คนธนูบางท่านนะ แม่หมอจะบอกว่ามีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าในตำแหน่งที่4นั้นมันเป็นไพ่8ดาบนะคะ ก็เรียกว่าลองพิจารณาดูดีๆถ้าใครที่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ เรียกว่าช่วงนี้ดาวพุธเดินวิปริตนะคะทุกคนก็ต้องแบบ เรียกว่าระมัดระวังมีแผนสำรองไว้1 2 3ก็ดีนะคะแต่ว่าอนาคตไพ่มันขึ้นดีอยู่แล้วนะคะใครที่มีเรื่องของการงานว่างงานตกงานในช่วงนี้หางานอยู่ก็เรียกว่าจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ จะได้งานทำนะในอนาคตแต่ว่าไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่คิงถือไม้เท้านะ ถ้าใครที่อยากจะทำกิจการส่วนตัวก็ได้นะคุณจะใช้บ้านคุณนั่นแหละเป็นสำนักงานเป็นที่ทำมาหากินของคุณเพราะว่าไพ่คิงถือไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่พระราชาที่นั่งอยู่บ้านอาจจะเอาสำนักงานนี่แหละทำเอาบ้านนี่แหละทำเป็นสำนักงานเป็นออฟฟิศก็ได้นะคะหรือทำมาค้าขายอยู่กับบ้านนะคะแต่มันจะเป็นไม่ใช่งานเล็กๆนะไพ่คิงอ่ะ มันจะเป็นแบบลักษณะการงานที่คุณทำ นะคะค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะคะเป็นเจ้าของกิจการอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าดีค่ะเป็นนายตัวเองนะคะแล้วอนาคตเนี่ยมันก็จะมีไพ่เด็กถือไม้เท้าเกิดขึ้นนะคะคุณจะได้เดินทางนะคะได้ไปผจญภัยนะคะได้มีสิ่งที่น่าตื่นเต้นนะคะ ท้าทายความสามารถได้แสดงฝีมือในเรื่องของการงานเกิดขึ้นด้วยนะคะหรือได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยนะคะ แต่ว่าไพ่ประจำตัวของเราเดือนนี้ ไม่ค่อยจะดีเลยคิดมากคิดเยอะนอนไม่หลับหรือเปล่า นะคะมีความเครียดวิตกกังวลแล้วก็จิตใจเราก็ขุ่นมัวนะเป็นไพ่เดอะมูนเลย เหมือนกับหาทางออกไม่ได้ คิดอะไรไม่ตกมีความกลัวอยู่ในจิตใจนะคะโดยเฉพาะเรื่องของความรักเนี่ยรู้สึกมันจะมีผลกระทบกับคุณสูงมากนะคะ ไพ่ตำแหน่งปัญหาของคุณก็คือไพ่เด็กถือถ้วยด้วยไง ระวังว่า อารมณ์ที่มันเปราะบางเกินไปมันจะมีปัญหานะคะอารมณ์เปราะบางหวั่นไหวง่ายอ่อนไหวง่ายอะไรประมาณนี้นะคะ รวมทั้งคนที่ อายุน้อยกว่านะคะจะมาทำให้เกิดปัญหาได้เหมือนกันนะคะสำหรับคนลัคนาธนูนะคะ เดือนนี้ของคนลัคนาธนูไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ ต้องรอไปก่อนเนาะรอให้ดาวพุธเดินดีนะคะรอให้ดาวพุธเดินดีเพราะว่าพุธเนี่ยเดินวิปริตค่ะนะคะแล้วดาวประจำตัวเราก็ยังไม่เดินหน้าเลยนะคะแต่ว่าแม่หมอว่าเดือนธันวาคมนี่ดาวประจำตัวเริ่มเดินหน้าแม่หมอว่าจะเริ่มดีขึ้นนะ จะเริ่มดีขึ้นนะคะธันวาคมนะคะ เนี่ยองศาดาวพฤหัสก็จะเริ่มเดินหน้าเรื่อยๆตั้งแต่ต้นเดือนไปเลยนะคะสำหรับคนธนูเนาะ ดูไพ่ ใบนี้นะ8ดาบเนี่ยคนรักเนี่ยเขามีปัญหาอุปสรรคไหม มีเรื่องบางอย่างที่แบบ ผูกมัดเขาไว้อะ หรือว่าเขาคิดอะไรไม่ตก คือถ้าไพ่ใบนี้ส่วนมากจะคิดอะไรไม่ตก ถ้าเอาแบบเบาๆนะคะ แบบว่าไม่รุนแรงมากก็คือแบบ คิดอะไรไม่ค่อยออก คิดอะไรไม่ค่อยตก คิดไม่ออกมืดแปดด้านนะคะ รวมทั้ง ถ้าเอาหนักๆเลยก็คดีความนะสำหรับไพ่แปดดาบนะคะ จิตใจเรานี่ก็แบบ ดูค่ะ จิตใจของเรานี่แบบ The Moon นะ ขุ่นมัว นะคะ อารมณ์แบบ กลัว มีความกลัวภายในจิตใจ กลัวอะไรอะ กลัวอะไรคะเนี่ย กลัวเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไหม กลัวในเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาไหมนะคะ กลัวในเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะสำหรับคนธนูเนาะ ในคลิปนี้ของคุณรู้สึกว่าจะมีปัญหาเหมือนกันนะคะ มีปัญหาเหมือนกันแต่ว่า แม่หมอว่ามันจะเป็นอยู่ในช่วง 1-2 เดือนแค่นั้นแหละ พอพุธเดินดี พอพฤหัสเดินดี คุณก็จะเริ่มโอเคแล้ว รอดาวพฤหัสเดินดีเนี่ย คุณก็จะเริ่มโอเคแล้วแหละ คนลัคนาธนูนะคะ ก็จะเป็นประมาณนั้น เพราะว่าไพ่อนาคตมันขึ้นดีนี่ไง ไพ่ของแม่หมอจะครอบคลุม 1-2 เดือนนะคะ 1-2 เดือน ดังนั้นก็ดูไพ่อนาคตของคุณก็ขึ้นดีไง ไพ่สรุปคุณก็ขึ้นดีไง คุณจะเอาบ้านของคุณนั่นแหละเป็นสำนักงาน เป็นออฟฟิศของคุณถ้าคุณทำงานอะไรอะนะคะ หรือบางคน อยากทำกิจการส่วนตัวก็เอาบ้านของเรานั่นแหละ ลองทำเป็นที่แบบทำมาค้าขายอะไรดูนะคะ คนที่ทำงานประจำแม่หมอว่า <laughs> มีปัญหาอยู่นะ มีปัญหาอยู่นะ ก็เคลียร์กันไปนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ การงานก็ยังมีอุปสรรคปัญหาอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับไพ่ของคุณในช่วงนี้ก็ ทำอะไรใจเย็นๆใจร่มๆกันนะคะ แต่ว่ามันมีคนช่วยอยู่นะ มันมีคนช่วยในเรื่องของการงานอยู่นะคะ เพราะว่าไพ่ประกบหน้าของคุณเป็นไพ่สองไม้เท้าค่ะ ก็จะมีคนมาแบ่งเบาภาระในเรื่องของการงานของคุณอยู่นะคะ ตำแหน่งคุณพ่อคุณแม่ก็ดีนะคะ คอยช่วยเหลือเจ้าชะตานะคะ บางคนบางท่านอาจจะ คิดในเรื่องของการเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดนะคะ ไปยังบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองอะไรประมาณนี้ หรือว่าอยากไปสถานที่เก่าๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เรียกว่าถ้ามีปัญหาอะไรในช่วงนี้ก็ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะสำหรับคนธนูนะคะ จริงๆไพ่แวดล้อมดีนะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูไพ่แวดล้อมดีนะ มันดีนะ แต่เราหนึ่งเครียดไปเอง สองคิดมากไปเอง นะคะ แต่ว่าตำแหน่งที่มันมีปัญหาจริงๆ คือตำแหน่งของคนรักคู่ครองนะคะ ตำแหน่งคนรักคู่ครองบ้านที่อยู่อาศัยของคุณรวมทั้งเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาแต่ว่าตรงเนี้ย เราก็ค่อยๆแก้ปัญหากันไป ถ้ามีปัญหาอะไรนะคะ เพราะว่าในส่วนของไพ่ประจำตัวของเรามันเป็นเรื่องของความคิด เป็นเรื่องของความคิดความวิตกกังวลจิตใจเราก็แบบ หมกมุ่นมีแต่เรื่องแบบความกลัวภายในจิตใจ เรื่องอะไรที่มันแบบว่าฟุ้งซ่านคิดไปเองอะไรประมาณนี้นะคะอย่าเพิ่งคิดไปก่อนนะคะเพราะว่าตามหน้าไพ่แล้วก็คือไพ่แวดล้อมเนี่ยดีนะคะ ยังดีอยู่นะคะไม่ต้องห่วงนะคะถ้ามีปัญหาอะไรมีคนคอยช่วยนะคะมีคนคอยช่วยมีคนให้คำปรึกษาอยู่นะคะเพียงแต่เราอะนะคะ กล้าที่จะไป ขอความช่วยเหลือจากบุคคลอื่นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ถ้ามีปัญหาอะไรนะคะก็ลองปรึกษาคนที่มีความรู้ความสามารถดูนะสำหรับคนธนูถ้ามีปัญหาอะไรนะคะก็จะประมาณนี้คนตกงานว่างงานก็เดี๋ยวได้งานนะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวได้งานนะคะ ก็จริงๆแล้วไพ่มันแวดล้อมมันดีนะคะทุกคนเพียงแต่ว่าเราอ่ะ มันจะสะดุดที่ตัวเรารวมทั้งดาวประจำตัวเราก็เดินถอยหลังด้วยไงช่วงเนี้ยมันสะดุดที่ตัวเราจริงๆนะตามหน้าไพ่อ่ะนะคะ ปัญหาหลักๆมันก็มีแต่ว่าถ้าดาวประจำตัวเรามันอ่อนแอหรือว่าตัวเรามันมีปัญหาแล้วอ่ะมันก็จะทำอะไรได้ลำบากดังนั้นเวลาดูดวงอะไรประมาณนี้ทั้งเรื่องของโหราศาสตร์หรือไพ่ยิปซีนะคะ ดาวประจำตัว ดาวตนุรักษ์ดาวประจำตัวนี่สำคัญตัวเราเนี่ยสำคัญเขาเรียกดาววาสนานะคะ คือเราเนี่ย ถ้าเราแข็งแรงเราไม่เจ็บไม่ไข้เราก็จะทำอะไรได้เยอะกว่าคนอื่นเราไปเที่ยวได้เรากินเราไปไหนมาไหนได้นะคะถ้าเราป่วยเรานอนอยู่ติดเตียงเนี่ยนะคะเราทำอะไรไม่ได้เลยดังนั้นก็จะบอกว่าดูแลตัวเองดีๆดูแลสุขภาพดีๆนะคะ รวมทั้งเรื่องของความคิดบางอย่างถ้ามันไปบั่นทอนสุขภาพร่างกายเรา เราต้องรู้จักที่จะปล่อยวางนะคะแล้วก็หาวิธีการที่ทำให้เรารู้สึก เรียกว่าผ่อนคลายในรูปแบบต่างๆที่มันถูกต้องนะคะมันก็จะทำให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงขึ้นด้วยนะสำหรับคนลัคนาธนูนะคะก็ จะแนะนำประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปในช่วงระยะเวลา 1-2 เดือนเท่านั้นนะคะก็ไม่ใช่แบบพื้นดวงของใครบางคนนะคะเป็นการทายกว้างๆทายทั่วไปแล้วดวงมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามันเป็นดวงแบบ ดูแบบ ดาวจรนะคะดาวจร ดวงเฉพาะในช่วงเวลา 1-2 เดือนเท่านั้นนะคะก็เดี๋ยวมาติดตามคลิปหน้านะคะสำหรับท่านใดที่ติดตามแม่หมออยู่แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะแล้วก็ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year ล่วงหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอขอลาไปแล้วนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงสดใสเบิกบานคิดสิ่งใดสมปรารถนามีเงินทองไหลมาเทมานะคะอย่าลืมติดตามแม่หมอไปเรื่อยๆด้วยนะคะก็จะพยายามทำคลิปมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ